สวัสดีครับผม BOY ยอดศิลป์นะครับแล้วก็ ตัวดื้อๆ <laughs> วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไร
มาซื้อทองให้แม่
วันนี้เราจะมาซื้อทองให้แม่นะครับแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แม่
สองคน เรามีแม่สองคน
<laughs> เราไม่แม่สองคน เดี๋ยวเราจะไปร้านทองครับตอนนี้เรา <coughs> ต้องขับ เดี๋ยวเราต้องขับรถไปอีกประมาณ45โล เพราะเราจะข้ามจังหวัดไปเลยนะครับเราจะข้ามจังหวัดไปซื้อทองเพราะว่า ระหว่างจังหวัด อำเภอผมเข้าในตัวเมืองลำปาง100โลแต่จังหวัด อำเภอผมไปในจังหวัดพะเยาแค่40โลแล้วจะขับ <coughs> ข้ามจังหวัดไปเพราะว่าในตัวอำเภอผมพวกผมไปดู
เราจะขับ
ตอน
ข้ามอำเภอไม่ใช่จังหวัด
ข้ามจังหวัดค่ะเราอยู่วาลำปางค่ะ
เออใช่ใช่
เบอร์วะเนี่ยอ๋อเบอร์
ชวนละอัตตช
auto-tune หน่อยนี่ก็คือ นางไปดูในอำเภอมาแล้ว
มันไม่ค่อยสวย
<coughs> พอมันไม่สวยอ่ะมันไม่สวยมันไม่มีที่เลือก
อ่ะไม่อยากบอกว่าไม่สวยดีกว่าแต่มันไม่มีลายที่ถูกใจเรา
มันไม่มีลาย ให้เลือกเยอะๆอ่ะ
ซึ่ง ใช่มันไม่มีให้เราเลือกเยอะ มันเพราะว่าร้านใน บ้านเรามันมีอยู่ประมาณสองที่แต่ มันร้านเล็กเนาะไม่ได้ใหญ่
มัน ไม่มีให้เลือกเยอะครับแต่พอเราเข้าในตัวจังหวัดคือมันมีร้านให้เลือกเยอะแล้วก็มีลายให้เลือกเยอะอย่างเงี้ยพูดประมาณนี้ดีกว่าเราเลยจำเป็นต้องข้ามจังหวัดไป มันถือว่าเราไปเที่ยวเลยนะเดี๋ยวจะมีสตอรี่อื่นๆนะครับเอาไว้ใน TikTok หรือว่าใน Facebook ถือว่าไปเที่ยวในตัวครับไปกันเลยครับ
สารไม่มาดูเข้าโทรศัพท์สาร อ๋อเรียบร้อย ถามเลย ที่เรา ค่ะ ความข้าวนะมันก็อย่างนี้ หรือว่าโยงไปหา ตัวสระอา ก็ถือสระอาแล้วก็สระกอไก่ ลองดูเข้าไปใน อ๋อเป็นรอยฐานเราใช้ ฐานนะ อา ค่ะ ฐาน อา กอไก่ เอออา แล้วก็มีตอนตัดก่อน แล้วก็รอฐาน
อันนี้เจอร้านอะไรยังเนี่ย
อะไรที่เราเพิ่มพูน
โอเค เป็นได้ ไป
ดีใจ
ดีใจนะ
ดีใจเฮ้อะดีใจมากกว่าซื้อตัวเองให้ตัวเองอีกนะเนี่ยดีใจมากกว่าซื้อให้ตัวเอง
<laughs> ดีใจมากกว่าซื้อให้ตัวเองอีก
จ้า
กุญแจรถอยู่ที่น้องนะ
จ้า
มาซื้อทองให้แม่ครับ ต้องขับรถมาประมาณ40กิโลเกือบ50โล เอาจริงๆในอำเภอตัวเองก็มีนะแต่ ไม่รู้อะไปดูแล้วมัน ไม่สวย
เดี๋ยวต้องยืมพี่ลิงอีกนะ
ไหนดูขอดูลายหน่อยค่ะ ลายสวยนะพี่ว่า
สวยสวย
ไม่รู้เดียว ไม่อยากไปร้านอื่นแล้ว
ขี้เกียจเดินหรือเปล่า
ไม่นะ คือชอบอะคือ
มันถูกใจแล้วใช่ไหม หนูถูกใจเส้นนะแต่อย่าเปลี่ยนจี้อยู่แต่มันเปลี่ยนไม่ได้นะดิแต่จี้ก็โอเคไม่เป็นไร
ยังไม่ต้องรัดหรอก ขอดูทองก่อน
อันนั้นของแม่อันนี้ของแม่พี่
อันนี้นะครับ นางรู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่าซื้อให้ตัวเองอะนะ
ตะมุตะมีมากอันนี้จะโปร่งกว่าเส้นนี้เพราะเส้นนี้มันจะสั้นใช่ไหม
อันนี้เป็นถอดออกจากคอไม่ได้
ใช
มั่นก็เลยสั้น
ใช่ก็แกบอกว่าจะเอาแบบไม่ต้องถอดออกจากคอก็ได้จะใส่ตลอด
ว่า
นี่สวย
ลายแบบ
ลายหนาแน่นอยู่นะ
หนาเลยนะนี่
ไม่เหมือนไอ้เส้นที่หนูใส่นะเส้นที่หนูใส่เขาที่แล้ว50 ตังค์แบบอันนั้นโหแบบนี้มากเลย นี่ของแม่ของแม่ ของแม่พี่บอย
สวย ได้แล้วครับเราได้ของ ไปเซอร์ไพรส์แม่แล้ว
ของขวัญวันแม่ย้อนหลังนะคะ ติดโควิดอยู่ก็เลยทำอะไรได้ไม่
ก็จะออกจากโรงพยาบาลได้เนาะ
อันนี้กักตัวเสร็จแล้ว
พอ โอ้
กักตัวเสร็จแล้วก็มาหา ขวัญให้แม่
พอกักตัว ผมออกจากกักตัวเสร็จก็นี่เลย ยื่นไปให้แม่ แม่นึกว่ากระเป๋า
ไหนนี่มา
บอกแม่ผมซื้อกระเป๋า10 บาทมาให้อ่ะใช่ปะ
ไหนขอดูหน่อยอันนี้น่าจะใส่สวมได้อยู่ ได้อยู่ไม่กี่
อันนี้สวมได้ค่ะมันเหมือนสร้อยเงินสร้อยอันนี้พี่เลย
หนูลองได้ไหม
ได้ค่ะ
จะได้
ระวัง
สบายเลย
สวมได้เลยเพราะว่าถ้าสวมแบบนี้ตอนอาบน้ำเราก็โอ้โหกี่เส้นแล้วเนี่ย
ของหนูมันยาวมากเลยจริงๆหนูสั้นๆแบบนี้สวยนะเนี่ยหนูว่า
<coughs> ไม่เท่ากันค่ะเท่ากัน
นะ แต่ทำไมมันยาวอ่ะ
เออยอมหน่อย
ไม่หน่อย <laughs> ต้องหลายคืบอันนี้หลายบาทเลยนะรู้เปล่า
<laughs> ที่จริงอันนั้นมันของพี่ไม่ใช่ของน้อง
อ่ะพี่ก็ใส่ของหนูไง โอเค
<laughs> อันนี้ก็สวยอันนี้เป็นพญาครุฑเลย โอเค
เดี๋ยว ให้แม่นะคะไม่มีรอยต่อ โอเคไป
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวต่อนะครับ หาความสุขให้ตัวเองอะเอาจริง
ความสุขนี้อันนี้ความสุขมันต่างกันนะซื้อให้ตัวเองกับซื้อให้แม่
เดี๋ยว ไปเที่ยวต่อเนาะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราสองคนซื้อให้แม่นะคะ
สวัสดีครับ เรามาอยู่ร้านแม่แล้วนะครับตอนนี้
กินไก่ค่ะแม่ กินกับไก่ ไปกินข้าวที่บ้านหนูมาก่อน เพราะว่าหนูขี้เกียจหุงข้าวที่บ้าน
แม่
ค่ะ เอาอะไรดีคะ มีค่ะ ขวด10 บาทค่ะ เอากี่ขวดดีคะ
แม่ทำเคปญี่ปุ่นมาให้ ฟินเวอร์ ผมให้ดูไง
อร่อยไหมคะ
ไส้หมูสับนะ ไม่ทันแล้วมั้ง
ค่ะ
คือไส้แบบทะลักทะลักอะ
เนี่ยดูตรงนี้
ทะลักทะลัก อันนี้ไม่ใช่แม่ลูกกันนะที่ทำแบบเนี้ย แต่เราก็จ่ายตังค์นะคะ ดูดิ ไม่เชื่อเรามากินได้ครับ ที่เจ้าพ่อประตูผานะ ที่ศาลเจ้าพ่อประตูผา อันนี้เป็นหมูสับ อันนี้เป็นไส้หมูสับ
วันนี้ได้ลูกค้ามาอุดหนุนค่ะ
ฟิน
ปูอัดหมดไข่หมดไปเยอะเลย
ฟินเวอร์ ปูอ่านหมดไปแล้วนะ แล้วก็ไข่ก็หมดไปแล้ว
ไข่หมดไป10 ฟองแล้ว
แม่น้ำแข็ง
ครับผม เอาหนึ่งครับ
ฟินเวอร์ สวัสดีครับ
เอวแหละ
ครับผม
งอมนี่บนหายนี่นี่
<laughs>
เรามาเปิดต้องสนใจเขาก้มหน้าก้มตาฮะ สนอกสนใจกันเลย นี่เราไม่ใครอยู่ตัว
เปียกนี้กันแล้วแหละ คนส่งน้ำแข็ง อันนี้เจอผมครั้งแรกอ่ะ
ปากเติ้ล
อัธยาศัยดีพวกนี้
ซื้อน้ำแข็ง
ต้องกินอร่อยมากนะ เดี๋ยว แค่นี้ก่อน เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป
จะเอาอย่างก็จะกินอย่างก็มาแล้วเนี่ยเอาขนม
เดี๋ยวกันเนี่ยบัจจิมี
น้อยน่ะ
บัจจิมีกระตังให้น่ะ
โอ้ยเอาให้ยังแม่เต็มใจเลี้ยงลูก
เอากระเป๋าตังค์
นี่ แต่เอากระเป๋าตังค์ให้อ่ะ
เอากระเป๋าตังค์ ซื้อกระเป๋าตังค์มาค่ะ
ซื้อเป๋าตังค์มาใหม่
กะ
ให้แม่เก็บเหรียญ
อ๋อ โอ้สีสวยอะ ฮะ ลืมมาออกเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เอาออกก็เปล่า
ไม่ได้ลืมอ่ะซื้อให้
จริงเหรอ ว้า
โอ้
ย
ยไหนไหนไหน
ของขวัญย้อนหลังวันแม่ค่ะ ตอนนั้นติดโควิดไปไหนไม่ได้
เซอร์ไพรส์มาเนี่ย
อันนี้พี่ BOY เลือกให้เลยค่ะแม่
อ๋อ โอ้ ว้าย
อันนี้ใส่หัวได้เลยถอดเข้าถอดออกได้อาบน้ำก็ถอดได้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกลายอะไรเนี่ยลูก
หูปองอ้อย
ไม่ใช่อะโซ่เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลองใส่หัวเหรอ
รูปงู
ลองใส่หัว
ไม่
หัวแม่น่าจะใส่ได้นะ
ได้ไหม
ก่อยๆเด้อก่อยๆนะ
ได้ไม่ได้ใหญ่กว่าหนูหรอกแม่อันนี้มันแค่มีผลข้างหลัง ได้อยู่
ว้าย
ลูกมีแม่ก็ต้องมี
โอ้นั่ง
เออ
มีเยอะ
เออ
มีแหละ
โอ้ภูมิใจครับภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจลูกภูมิใจโอ้ ไม่คิดเลยนะเนี่ย
กระเป๋าตังค์นะแม่กระเป๋าตังค์
กระเป๋า ตังค์ใบเล็กๆ
แต่ข้างในไม่มีตังค์อะ
อันนี้ใบประกันเนอะ
ค่ะ
นี่ของคำแท้
อืม นี่ห้างอย่างนี้ เพิ่มพูน
เยาวราช
อืม
เพิ่มพูน
อืม
ซื้อพะเยาปากตังเข้า ตลาดมืดอ่ะ
เออตลาดเมื่อใช่
ข้างขวามือเพิ่มพูนนั่นแหละ
อืม โอ้
<laughs> ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
ใจ
<laughs> ทำอะไรไม่ถูก <laughs> ขายของวันนี้ยังไม่เท่ากระเป๋าตังค์ใบเดียว
เฮ้ย
10 บาทกระเป๋าตังค์10
ได้
บาท
ไม่ได้กระเป๋าตังค์มาแล้วก็ใส่ตังค์ นี่ไง โอ้ยมันหมานกันเนอะ
ดีใจ
คนกันเนาะ
แม่ดีใจใหญ่เลย
คนกันเนาะมันไม่ขายได้ตอนไหน
มาแวะมาเจ้าพ่อประตูผามาได้นะครับมาทางนี้แหละ อันนี้เป็นห้องน้ำอ่ะ ก็คือเราจะจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำบางทีจอดรถข้างนอกแล้วก็เข้าห้องน้ำ แล้วก็จะเห็นร้านแม่ฮะ พอเห็นร้านแม่ นี่เลยพอเห็นร้านแม่
มีหลายภาคอยู่นะ
มานั่งนี่ได้นะ มานั่งเล่นตรงนี้แค่ อันนี้คือผมสั่งให้ทำนะ <laughs> ผมสั่งให้แบบ ทำหน้าร้านมันดีๆหน่อย ถึงจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกก็
วันนี้วันแรกวันแรกเลยที่แม่ได้น้ำปังแบบนี้
วันนี้แม่ขาย ปันปัน เฮงเฮงมาก
เฮงมากเฮ้งมาก
โว วันนี้แม่ขายได้เยอะมากเลยฮะ
วันนี้เฮงค่ะปังๆเลย
อันนี้แม่ล้างทุกใบนะคะ
<laughs> ล้างจนตังแฉะ อืม
140 190 2 490
ประมาณ500ได้ปะ
ได้
ครึ่งวันได้500โอเคแล้วถ้าบ้านเราอ่ะ
เพราะวันนี้ปังวันนี้ปัง
500 ปังมาก
<laughs>
515 ล้าน โอ้ยซื้อน้ำแข็งไปอีก 40โอ้ย
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
ได้อยู่นะวันเนี้ย
เฮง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  ไม่คิดเลยว่าจะ
และสำหรับแคมเปญ
เฮงมากเลยค่ะ
ประมาณแค่นี้แหละครับภารกิจของเราก็เสร็จไปแล้ว ก็คือลูกๆมีคุณแม่ก็ต้อง
นี่ค่ะได้ของขวัญค่ะ
มีนะครับ <laughs> นางดีใจเยอะมาก
ดีใจจังเลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะครับ
แรกๆคุยไว้ตั้งนานแล้วนะแม่